มูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่จัดกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายดำรงศักดิ์ยอดทองดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ซึ่งมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดรวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นที่วัดคลองใหญ่ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในกิจกรรม ซึ่งทันตแพทย์ริมเกตสาครประธานมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ได้กล่าวว่าการออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ณวัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนั้นมีการให้บริการทางการแพทย์และทันตกรรมเพื่อช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสุขอนามัยโดยเฉพาะโรคทั่วไปและโรคในช่องปากของประชาชนในอำเภอคลองใหญ่และอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดตราดโดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนและไม่มีค่ารักษาหรือค่าบริการใดๆนอกจากนี้ยังมีการมอบรถวีลแชร์จำนวน สิบเจ็ด คันให้กับผู้พิการที่ขาดทุนทรัพย์การมอบแว่นสายตาให้กับประชาชนอีกกว่า ห้าร้อย อันและการมอบทุนการศึกษาจำนวน สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาทให้กับนักเรียนอีกด้วยค่ะ